สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อคืนเรา พูดให้ทุกคนฟังใช่ไหมคะแล้วก็สลบสลายไปเลยตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือ4 โมงเช้านะคะทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยแบบ เสียงแม่บอกร้องขึ้นมา เอ๋ตื่น เอ๋ตื่นตื่นพาแม่ไปโรงพยาบาลแน่พาแม่ไปหาหมออนามัยแน่ เราก็เลยลุกลงมานะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็มาต้มเกี๊ยวให้คนป่วยกินนะคะก็คือ แม่ไม่มีแรงนะคะทุกคนดูเลยค่ะแบบลงมาก็คือตัวเหลือง เราก็ไปต้ม ให้กินก่อนนะคะทุกคนก็กินไปได้ 2-3 คำ หลังจากนั้น เหลือจากนั้นก็คือ ต้องเอาให้ลูกชาย นางกินนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปอาบน้ำนะคะทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาทาครีมกันแดดทาอะไรนะคะทุกคน หลังจากทาครีมกันแดด เสร็จนะคะทุกคนแล้วก็ ดูนาฬิกามันประมาณเที่ยงใช่ไหมคะทุกคนเราก็เลยแบบ ให้พี่หมอ ก็เลยให้แม่นอนก่อนนะคะหลังจากนั้นประมาณบ่ายโมงเราก็พามาหาหมอที่โรงพยาบาลประจำตำบลเรานะคะทุกคนหลังจากนั้นก็ให้แม่วัดความดันชั่งน้ำหนักก่อนนะคะวัดความดันรอบแรกได้ประมาณ213นะคะทุกคน พี่หมอก็เลยให้ออกมานั่งแล้วก็ วัดอีกทีหนึ่งถ้าไม่ดีขึ้น วันจันทร์ให้มาเอาใบส่งตัวไปนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราวัดครั้งที่2ได้ประมาณ203นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมานะทุกคน พี่หมอบอกว่านัดไปพรุ่งนี้อีกถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้นก็ส่งตัวไปพรุ่งนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ พามาหามาเล่นกับหลานนะคะทุกคน ก็ดูอาการกันไปค่ะทุกคน ก็คือ หลังจากนั้น หลานฉันก็มัดกวางมัดดึงแล้วไม่ไปหลานฉันก็จับหู เดินไปเลยจ้าหลังจากนั้นน้องชาย ของหลานฉันก็มานะคะทุกคน ไอ้อ้วนดึงครั้งเดียวคือกวางปลิวไปเลยงงมากหลังจากนั้นของขวัญก็ปั่นจักรยานตามไปนะคะทุกคน กลับมาบ้านแล้วก็มาล้างจานล้างอะไรไว้นะคะทุกคนกรอกน้ำ ก็หนึ่งวันหยุดของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่า แม่ไม่สบายไม่มีแรงนะคะแล้วก็มาต้มน้ำสมุนไพรใบเตยให้กินนะคะทุกคน ก็ใส่น้ำตาลไปด้วยครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นสูตรของเราไม่รู้จะยังไงนะ ก็ดูอาการกันไปค่ะทุกคน หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ปีนี้สุขภาพแม่ทรุดโทรมลงกว่าเดิมนะคะทุกคน หลังจากต้มเสร็จแล้วก็ มา กรอกน้ำนะคะทุกคนกรอกน้ำใส่ตู้เย็น เราต้มสปาเกตตี้ไว้พร้อมกับตอนทำสมุนไพรนะคะ ทุกคนเราก็เลยมาทำสปาเกตตี้หลังจากนั้นเราก็มาผัด ฉ่าเครื่องในนะคะ ทุกคนแบบผัดให้ได้กลิ่นเฉยๆนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ปรุง รสจัดนะทุกคนเพราะว่าไตแม่ไม่ค่อยดี หรืออาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ด้วยก็ได้ที่แกเหนื่อยนะคะ ทุกคนแต่ว่าแกไปรับจ้างมาหลายวันก่อนอันนี้ ที่จริงแก ปวดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะทุกคนแต่ว่าแกมาบอกเราตอนเช้า ดูอาการกันไปทุกคนถ้าไม่ดีขึ้นแล้วก็ จะพาไป โรงพยาบาลเลยวันนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาทิชชู่เปียกให้แม่เช็ดล้างตัวนะคะ เพราะว่าแก อาบน้ำไม่ไหวแกหนาวนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นแล้วก็ เอาอาหารแม่แกกินนะคะ แล้วก็ตักมาครึ่งทัพพีมานั่งกินเป็นเพื่อนเฉยๆนะคะ ทุกคน ก็คือ นั่นแหละค่ะทุกคนผอมซีดไม่มีแรงปวดหลังลุกยากนะคะ ทุกคน วันนี้ทั้งวันก็คือนอนซมเลย หลังจาก ให้แม่กินข้าวเสร็จแม่ก็ขึ้นไปนอนนะคะ ทุกคนแล้วก็มาทำ overnight oat กันค่ะ เราทำเป็นสูตรนมเปรี้ยวนะคะ ทุกคนเพราะว่านมจืดแม่กิน ไปแล้ว แล้วก็ ทำประมาณนี้เลยค่ะทุกคนรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวกันนะคะ หลังจากนั้นเรามีกล้วยนะคะ ทุกคนเราก็เลยมาทำเป็นโยเกิร์ต กล้วยน้ำผึ้งนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอะแต่ว่าอร่อยมากค่ะ ทุกคน ขึ้นมาบนบ้านเสร็จ หนึ่งวันเราก็ประมาณนี้เลยทุกคน ทำอะไรบ้างทุกคนก็ดูเอานะ ก็คือมากินหมดเลยทุกคนอร่อยมาก หลังจากนั้นเราก็มามาร์กหน้า charcoal นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้เดี๋ยวต้องดูอาการแม่อีกคืนนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้เรามาให้ดูนะคะ